ดีเลย อร่อย มีประโยชน์มากๆ เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะครับ คือข้าวโอ๊ตรสฟักทอง แล้วก็ทานคู่กับเห็ดย่างนะครับทำง่ายกินง่ายใช้ของวัตถุดิบไม่เยอะเลยนะครับ ไม่ซับซ้อน มีเพื่อนๆ request มาหลายคนเลยนะครับ ว่าอยากจะให้ผมเนี่ยช่วยทำเมนูที่เป็นแนวสุขภาพ แล้วก็ใช้น้ำมันน้อย แล้วก็มีประโยชน์ทำกินเป็นอาหารเช้าก็ได้ ใครที่เป็นสวเป็นคนที่มีอายุเยอะๆนะครับแล้วต้องการจะกินอาหารที่ clean เมนูนี้นะครับบอกเลยว่าเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Vegan Startup ด้วยนะครับ ผมจะมาแบ่งปันสูตรอาหารวีแกนเมนูสุขภาพนะครับที่ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อสัตว์ให้เพื่อนๆได้ลองไปทำตามกันครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการหั่น ฟักทองก่อนนะครับ ฟักทองผมใช้ประมาณสัก2แง่ง แล้วก็ปอกเปลือกนะครับ เพื่อนๆที่มีแบบว่าฟักทองที่เราต้มมาไว้นะครับ แล้วก็กินแบบเหลืออะไรเงี้ยใช้ได้เลยนะฮะไม่ต้องมา ทำใหม่แบบนี้นะครับ เราเอาฟักทองที่สุกแล้วหรือว่าเหลืออยู่ในตู้เย็นเนี่ยเดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จะได้สุกเร็วๆนะ ไม่ต้องหั่นชิ้นเป็นแบบหนาๆนะครับ แล้วก็ผมจะใช้เป็นเห็ดแชมปิญองนะครับ สักประมาณ5ดอกแล้วกัน อันนี้ผมเอาไปล้างก่อนนะครับ เห็ดแชมปิญองเนี่ยทำความสะอาดได้2แบบนะ เพื่อนๆจะปอกเปลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ เปลือกตรงนี้แล้วเปิดทีละอันทีละอันก็ได้นะ ก็ดีเหมือนกัน แต่นี่ผมล้างเลยนะครับ ล้างเศษดินเศษอะไรออก แล้วก็วิธีล้างเนี่ยคือล้างแบบไม่ต้องแช่น้ำนะครับ คือล้างผ่านๆแล้วเราก็รีบใช้เลย เพราะว่าโดยธรรมชาติของเห็ดเนี่ยมันจะ อมน้ำนะครับ ผมก็หั่นเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นดอกๆแบบนี้มันจะสวยดี ผมก็จะซอยตัวหอมใหญ่นะครับ ประมาณนี้จะได้หอมๆ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาทำซอสพัมกินกันก่อนนะครับ ผมก็จะเติมน้ำลงไปประมาณนี้ ผมก็จะใส่ตัวพัมกินลงไปเลยนะครับ หรือฟักทอง ใส่ลงไป ต้มจนเขาสุกแล้วก็เละเลยนะครับ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปหน่อย แล้วก็พริกไทยนิดนึง ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะครับ แล้วก็ต้มให้เขาจน นุ่มเลย ใช้เวลาประมาณสัก 3-5 นาทีนะครับ ผมหั่นบางๆเนี่ยมันก็จะสุกเร็วมากๆ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ ทุกอย่างนิ่มแล้ว ผมจะปั่นด้วยเป็น hand blender นะครับ เป็นแบบนี้ ใครไม่มี hand blender ก็ใช้โถปั่นธรรมดาก็ได้นะครับ หรือจะไม่ปั่นก็ได้นะ ต้มให้มันเละๆ แล้วก็ใช้ช้อนบี้เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากนะว่ามันจะแบบต้องเนียนไหมคือมันไม่จำเป็นนะครับคือเราเอาแค่ให้มันเป็นแบบได้รสชาติของฟักทองเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่สุขภาพแล้วก็มีโปรตีนด้วยนะฮะผมจะใส่ตัว ผงโปรตีนที่เป็นถั่วลันเตาของยี่ห้อ KK ลงไปด้วยนะครับใส่ไปประมาณ1สกู๊ปถึง2สกู๊ปเลยก็คือเมนูนี้เนี่ยมันจะได้ช่วยมีโปรตีนมากขึ้นนอกจากเห็ดแชมปิญองแล้วนะครับยังจะมีตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับก็ทำให้อิ่มท้องนานขึ้นอยู่ท้องนานขึ้นแล้วก็มีโปรตีนเยอะขึ้นด้วยครับ ใส่ลงไปเลย อย่างนี้นะครับ1สกู๊ป นี่ประมาณนี้ แล้วผมก็จะเพิ่มความชีสซี่นิดนึงนะฮะแล้วก็มีวิตามิน B12 ด้วยก็คือจะใส่ตัวนี้ครับ Nutritional Yeast ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย เมื่อกี้เราใส่เกลือลงไปแล้วนะครับเราชิมอีกทีหนึ่งนะแล้วผมก็จะใส่ขิงผง ใครไม่มีขิงผงก็ใช้ขิงสดนะครับเอาไปต้มตอนที่ต้มกับตัวฟักทองได้เลยนะครับ โอเคแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่มันเป็นอย่างเงี้ยข้นๆแบบนี้นะครับแล้วเราต้องการให้มันมีความเหลวๆหน่อยนะผสมกับข้าวโอ๊ตเนี่ยเขาจะดูดน้ำนะครับผมก็จะทำให้มันเหลวๆนิดนึงผมจะใส่เป็นนมโอ๊ตนะครับหรือว่าเป็นนมถั่วเหลืองก็ได้นะ นี่ใส่ลงไปแบบนี้ ให้มันออกเหลวๆหน่อยนะครับอย่าให้มันข้นมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปนะฮะ นี่ จะกินเป็นซุปเลยก็ได้นะเนี่ยเอาจริง แต่เราจะทำให้มันอิ่มท้องมากขึ้นอยู่ท้องมากขึ้นโดยการใส่ ตัว ข้าวโอ๊ตนะครับ ผมใส่ข้าวโอ๊ตลงไปเลย แล้วระหว่างนี้นะฮะผมจะเติมน้ำลงไปเรื่อยๆนะครับให้จนข้าวโอ๊ตเนี่ยเขาสุก ใส่นมก็ได้นะครับอุ่นไปเรื่อยๆนะครับช้าๆจนข้าวโอ๊ตเขาเริ่มสุกแล้วก็อืดขึ้น นี่นะครับ เห็นไหม เอาแบบนี้นะให้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับให้มันมีความเหลวนิดนึงแต่แบบยังมีความข้นอยู่อ่ะระหว่างเหลวกับข้นๆนะ อย่างนี้นะครับ เนี่ยจะอร่อยมากๆเลยนะ เวลาเราปรุงข้าวโอ๊ตเนี่ยมันจะดูดน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเผื่อน้ำนิดนึงแล้วก็อาจจะค่อยๆเติมน้ำเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดู ว่าเราชอบประมาณไหนนะแห้งเกินไปเปียกเกินไปอันนี้เพื่อนๆลองใช้ประสบการณ์ดูนะครับ ผมจะเอาประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวพักไว้ เดี๋ยวเราไปผัดเห็ดกันครับ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำมันนิดเดียว สูตรนี้มันเป็น healthy นะ ผมก็เลยไม่อยากจะใส่น้ำมันเยอะนะครับ ใส่หอมแดง ใส่หอมใหญ่นะครับ ใส่ผงกระเทียมนิดเดียวนะครับ ใครมีกระเทียมสดก็ใช้กระเทียมสดได้นะ ตอนนี้หอมเริ่มหอมดีแล้วนะครับ ผมก็จะใส่เห็ดลงไปเลย สูตรนี้เนี่ยเอาจริงๆกินได้ประมาณ2คนเลยนะครับ เห็ดแชมปิญองเนี่ยเวลาผัดเนี่ยมันจะหอมมากๆเลยนะครับ พริกไทยนิดนึง แล้วก็เกลือหน่อยนึงนะครับ ใส่ใบไทม์ลงไปนิดนึงนะครับ ผมใส่ใบไทม์แห้งนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย จัดลงจานได้เลยครับ ยังครับ ยังไม่หมด ผมก็จะใส่นี่ด้วย ถั่วฮาเซนัท อบ เพิ่มโปรตีน ใครจะใช้ถั่วอะไรก็ได้นะ ถั่วที่เป็นเม็ดมะม่วงก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วผมก็จะโรยด้วย เม็ดฟักทองอีกนิดนึง จุกๆไปเลย มาครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่น่ากินมากเลยนะ บอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยเหมาะกับเด็ก เหมาะกับผู้ใหญ่ เหมาะกับคนสูงวัย ออกกำลังกาย คือเหมาะมากๆนะครับ เมนูนี้สุขภาพสุดๆ โปรตีนเยอะมากๆเลยนะครับ มาเริ่มจากชิมข้าวโอ๊ตกันก่อนนะฮะ อันนี้เป็นรสฟักทอง เค็มๆหวานๆ แล้วก็ข้าวโอ๊ตนุ่มๆ อันนี้ผมจะกินเห็ด แล้วก็กินกับถั่วเลยนะครับ ดีเลย อร่อย มีประโยชน์มากๆ ไปทำดูนะครับ สูตรนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มใส่พริกป่นนิดนึง ใครรู้สึกว่ากินแล้วเลี่ยนนะครับ แล้วเวลาเราใส่พริกป่นลงไปนิดนึงเนี่ย มันจะทำให้กินง่ายขึ้นนะครับ นี่ใส่ลงไป มันเบาๆสบายท้องเหมาะกับเป็นอาหารเช้ามากๆอ่ะ แล้วก็รสชาติมันจะแบบผู้ดีผู้ดีนิดนึงอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง มีความมัน มีความหวาน มีความเค็ม โอเคอ่ะ มันดีเลยอ่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะฮะ เมนูนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็น่าจะถูกใจหลายๆคนที่ request มาให้ผมทำเมนูที่เป็นแบบว่าสุขภาพมากขึ้น แล้วก็ <laughs> healthy หน่อย มีประโยชน์หน่อยนะครับ เมนูนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ โปรตีนเยอะมากๆเนี่ย มีถั่ว มีเม็ดฟักทอง มีเห็ด มี pumpkin แล้วก็มีตัว โปรตีนผงด้วยนะฮะผสมลงไปมันเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับใครอยากจะให้ผมทำเมนูแบบไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ทำแล้วเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับสุดท้ายนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่อง Vegan Startup ไว้ด้วยนะครับใครที่อยากจะต้มข้าวโอ๊ตเนี่ยและอยากให้มันสุกเร็วๆนะเพื่อนๆต้มแยกน้ำก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยเอามาเทผสมรวมกับส่วนผสมที่เป็นฟักทองนะครับมันก็จะสุกเร็วแล้วก็เข้ากันได้เร็วมากๆเลยนะครับเวลาปรุงอาหารกับข้าวโอ๊ตเนี่ยให้ใส่น้ำเพิ่มไปนิดนึงเพราะว่ามันดูดน้ำแล้วก็ส่วนผสมมันจะแห้งลงเรื่อยๆนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับ